สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน
ทั้งหมดทำความเคารพ
วันนี้กิจกรรมของเรานะคะ เปลี่ยนมาเรียนนอกห้องเรียนใช่ไหม ครูก็มีกิจกรรมนะคะ สนุกสนุกมาให้เราร่วมกันนะคะ วันนี้เราจะเล่นเกมตื่นเต้นไหมจะเป็นเกมอะไรนะคะ เป็นเกมมอญซ่อนผ้านะคะ นักเรียนร้องเป็นไหมลูก นะคะ เดี๋ยวเราจะแปรแถวนะคะ จากแถวนี้นะคะ เราจะเป็นอะไรลูกนั่งเป็นวงกลมแล้วก็อันนี้จะเป็นผ้านะคะ เดี๋ยวเราจะเล่นมอญซ่อนผ้ากันนะคะ นักเรียนทั้งหมดลุกขึ้นยืน แปรแถวเป็นวงกลม ได้แล้วเป็นวงกลมยัง นั่งลง เล่นเป็นไหมคะ ร้องเพลงเป็นใช่ไหม ร้องดังๆนะ โอเค เดี๋ยวครูจะไปหย่อนผ้าไว้นะคะ โอเคทุกคนเริ่มได้ 1 2 3ทำไงต่อ ทำไง โดนอีกแล้ว อ้าวอีกรอบหนึ่งค่ะเริ่ม ไปนั่งที่เริ่มแล้ว ไม่ทันนะคะโอเคแล้วพี่มาพาไหม เราเล่นมอญซ่อนผ้านะคะ วันนี้ครูมีผ้ามาให้ใช่ไหมนักเรียนเห็นไหมว่าผ้าคุณครูเนี่ย มันแตกต่างจากผ้าธรรมดาใช่ไหม มันเป็นยังไงนะ อ๋อมันมีเป็นลายนะคะ มันเป็นลายใบไม้เยอะแยะเลยสวยไหมคะ สวยนะคะ ทีนี้เนี่ย กิจกรรมที่เราทำวันนี้เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับผ้านะคะ แล้วก็เกี่ยวกับการเอาใบไม้มาใช้นะคะนักเรียนจะได้ทำแบบนี้นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะจะเป็นการใช้ใบไม้นะคะ สิ่งที่มีอยู่ในท้องถิ่นของเราเนี่ยเอามาประดิษฐ์นะคะ เอามา ทำงานนะคะ เป็นงานผ้าแบบนี้นะคะ นักเรียนเคยได้ยินคำว่าภูมิปัญญาท้องถิ่นไหมลูก แล้วนักเรียนคิดว่าภูมิปัญญาท้องถิ่นเนี่ยมันน่าจะหมายถึงอะไร
เป็นความคิดของคนท้องถิ่นที่ประดิษฐ์คิดค้นขึ้นมาครับ
อย่างที่เพื่อนบอกนะคะ เพื่อนบอกว่าเป็นสิ่งที่คนในท้องถิ่นคิดค้นขึ้นนะคะเขาก็เอา สิ่งเหล่านี้เนี่ยมาใช้ในการแก้ปัญหาในชีวิตนะคะ หรือว่าใช้ชีวิตประจำวันยังไงนะคะ ให้โดยใช้ภูมิปัญญาเหล่านี้นะคะ แล้วในวันนี้นะคะเรา ได้มีการเตรียมนะคะ ของที่มีอยู่ในท้องถิ่นของเราเนี่ยเอามาใช้ทำนะคะ กับผ้านะคะ จะเป็นใบไม้นั่นเองนะคะนักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่าผ้าของเรานะคะ เป็นลายที่เกิดจากใบไม้ คุณครูอยากรู้ว่านักเรียนทราบไหมว่าใบไม้อะไรนะ ที่มันจะสามารถเอามาทำเป็นลายบนผ้าได้ใครรู้บ้าง
ใบมะม่วงค่ะ ใบเตยครับ ใบหูกวางค่ะ
สิ่งที่นักเรียนตอบมานะคะ ถูกต้องเลยนะคะ ยกตัวอย่างใบมะม่วง ใบหูกวาง หรือใบสักนะคะ นอกจากนี้เนี่ยยังมีใบอื่นๆอีกเยอะเลยนะคะ ในท้องถิ่นของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะได้ไปเรียนรู้กันว่ามีใบอะไรบ้างนะคะ นักเรียนพร้อมหรือยังคะ
พร้อมค่ะ
ไม่ได้ยินเลยพร้อมหรือยังคะ
พร้อมค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปพบกับวิทยากรที่มาให้ความรู้ของเราในวันนี้นะคะเดี๋ยวไปพบกับวิทยากรค่ะ ในวันนี้นะคะ คุณครูก็เชิญวิทยากรนะคะ มาให้ความรู้กับเราแล้วก็จะพาเราทำผลงานนะคะ พบกับวิทยากรสุริพรจันเมืองค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
เดี๋ยวนะคะ เราจะได้เรียนรู้นะคะว่าวันนี้เนี่ยเราใช้วัสดุอุปกรณ์อะไรบ้าง มีใบอะไรบ้างที่จะมาทำลวดลายนะคะ แล้วก็มีวิธีการทำยังไงนะคะ ขอให้นักเรียนตั้งใจนะคะ ศึกษาความรู้อย่างเต็มที่นะคะ แล้วก็จะมีท่านวิทยากรมาให้ความรู้กับเรานะคะ
ค่ะวันนี้เราจะมาทำ Eco Print นะคะ Eco Print คืออะไร คือการ พิมพ์ใบไม้บนผ้าด้วยการใช้ความร้อน การใช้ความร้อนของเราก็คือการนึ่งค่ะ อุปกรณ์วันนี้ก็ เราเรียนพิมพ์ใบไม้เนาะ เราก็จะมีใบไม้ในท้องถิ่นของเรา อุปกรณ์ม้วนผ้า ก็จะมี ไม้ไผ่หรือว่าแกนเหล็ก ตัวนี้เป็นพลาสติกคลุมนะคะ ผ้าจากใยธรรมชาติ ตัวนี้คือด่างที่จะทำให้ผ้าเป็นด่างเพื่อจะดึงสีเข้ามาใช้ในการพิมพ์ ด่างก็จะมีเกิดจากสารส้ม แล้วก็ขี้เถ้าที่เราใช้ในครัวเรือน แล้วก็จะมีซึ้งนะคะ ซึ้งก็จะเอาไว้ใส่ผ้านึ่ง เอานำความร้อนเพื่อจะให้สีใบไม้ติดกับผ้านะ อันนี้เราก็จะมาเริ่มรู้จักใบไม้นะคะ ใบไม้ในชุมชนของเรา อันนี้ใบอะไรเด็กๆรู้จักไหมคะ ใบสัก สักก็จะมีหลายๆแบบนะคะ ถ้าเด็กๆก็จะมีสักขี้ควาย สักทอง ในชุมชนเราก็จะมี สักที่ปลูกไว้เพื่อ เพื่อไม่ใช่เพื่อเอาไปทำ ไม้แต่ปลูกไว้ประดับรอบๆในชุมชนนะคะแล้วก็จะมีใบละหุ่งใบละหุ่งเนี่ยเป็นวัชพืชนะคะ อยู่ตามริมคันคลองมหาราชของเรา ใบยูคาลิปตัสค่ะใบยูคาลิปตัสเด็กๆเคยเห็นไหมคะ เคยเห็นอันนี้ก็ปลูกตามริมทางเนาะหรือว่า ทุกคนเรียกต้นกระดาษเนาะใช่ไหมต้นกระดาษเอามาทำกระดาษ แล้วก็จะมี อันนี้ใบเพกาหรือต้นลิ้นฟ้ามีใครรู้จักไหมคะ และก็จะมีตัวนี้ ใบสบู่เลือด อันนี้เราหาได้ในชุมชนของเรานะคะ แล้วก็วิธีการทำแม่จะบอกคร่าวๆก่อน เราจะทำให้ผ้าเป็นด่างผ้าเป็นด่างโดยการทำยังไงคะนำสารส้มที่มีอัตราส่วนเท่าๆกับขี้เถ้าที่ใช้ในครัวเรือนนะคะมาผสมกันโดยในอัตราส่วนที่เท่ากันก็คือ1 ต่อ 1ขี้เถ้า1ส่วนสารส้ม1ส่วนชั่งน้ำหนักค่ะขี้เถ้าครึ่งโลสารส้มก็ต้องครึ่งโล และผสมในน้ำเปล่าคนให้ตกตะกอนพอคนเสร็จแล้ว เราก็กรองน้ำตัวนั้นนะคะใส่ภาชนะและนำผ้าขาวที่เป็นผ้าจากใยธรรมชาติ 100% นะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าใยธรรมชาติ 100% น่ะ คืออะไร รู้ไหมไม่มีใครรู้ใช่ไหมผ้าที่ได้จากใยธรรมชาติ 100% ก็จะมีจาก สัตว์และพืชสัตว์ก็เช่นตัวไหม นะคะผ้าไหมและก็พืชนี่ก็คือ ฝ้ายค่ะดอกฝ้าย ดอกใยกัญชงพวกนี้จะสามารถพิมพ์จากสีธรรมชาติได้ติดทนและนานกว่าผ้าใยสังเคราะห์ ทีนี้แม่ทำยังไงพอได้ผ้าพวกนี้มาเรียบร้อยใช่ไหมคะ แม่ก็นำมาซักทำความสะอาดและตากให้แห้งก่อนหนึ่งรอบ รอบต่อไปน้ำด่างที่เราแช่ไว้เราก็เอานำผ้าพวกนี้ค่ะ มาแช่ ทิ้งไว้ประมาณ5 ชั่วโมงเพื่อให้ผ้า มีความด่างอันนี้แม่แช่มาให้แล้วนะคะ เด็กๆจะได้ข้ามตัวนี้ไปเพราะมันใช้เวลานาน
อ่ะเมื่อสักครู่นักเรียนได้รู้ไปแล้วนะคะว่าเราใช้วัสดุอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ มีใบอะไรบ้างที่เราใช้นะคะ ทีนี้เราจะเข้าสู่ขั้นตอนการทำแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะจับคู่กันนะคะ นักเรียนจับคู่ได้เลยค่ะ จับคู่แล้วนั่งกับคู่ตัวเองเลยนะคะ ตอนนี้ทุกคนได้คู่แล้วใช่ไหมคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาสู่ขั้นตอนการทำแล้วนะคะ ขอให้นักเรียนตั้งใจนะคะ ฟังวิทยากรนะคะ แล้วก็ตั้งใจฟังเรียนรู้นะคะ
ก็เดี๋ยวเราจะเริ่มจากการปูพลาสติกแรปนะคะ หรือว่าปูพลาสติกรองเพื่อไม่ให้ สีของใบไม้ซึมออกมานอกผ้า และเป็นการทึงสีของใบไม้นะคะ สีจับให้แม่สองข้าง
นี้ เราจะมาทำ โรตี วันนี้เราจะมาทำโรตีนะครับ
เรียนมาเลือกไปไหมลูก อยากให้ผ้าของเราเป็นลวดลายแบบไหน อยากให้ผ้ามีใบอะไรบ้างนะคะ ลองมาเลือกนะลูก
ยัง ประมาณนี้ก็ครับ
ว่าสองมือ
ใหญ่กันหน้าอีก
เลือกเสร็จแล้วกลับเข้าโต๊ะตัวเองเลยค่ะ
มันใหญ่ไม่เป็นไรลูก เดี๋ยวแม่ไปสอนว่าเรียงยังไง ไม้นะคะ มันจะมี หน้าใบที่เรียบๆเนาะและหลังใบที่มีเส้นเห็นไหม การให้สีก็ต่างกันค่ะ ใบไม้พวกนี้ถ้าวางแบบหน้าใบให้สีจะน้อยกว่านะ อันนี้เทคนิค แต่ถ้าเอาหลังใบลงผ้าจะให้สีมากกว่า วางโดยกระจาย หนูจะให้หน้าใบลงบ้างหรือหลังใบลงบ้าง ก็ไม่ผิดนะคะ แต่แม่บอกไว้ฟังก่อนว่าสีหลังใบอ่ะมันให้สีมากกว่าหน้าใบ สมมุติว่า อันนี้ค่ะ ใบสบู่เลือด ตัวนี้ให้สีเขียวอ่อนนะคะ หน้าใบก็จะให้สีเขียวอ่อน หลังใบก็จะให้สีเขียวอ่อน แต่ถ้าวางหลังใบจะให้ชัดกว่า แต่ถ้าหนูวางหน้าใบทับลงไปบนผ้าก็ไม่ผิด มันคือศิลปะ แล้วผ้าก็จะสวยขึ้น วิธีการเรียงกระจายกระจายก่อนนะคะ ครั้งแรก ถ้าใบใหญ่ยกมือบอกแม่ เดี๋ยวแม่ไปช่วยบอกว่าจะทำยังไง โอเคไหมคะ เริ่มเรียงได้เลยค่ะ
ถ้าเอาหลังใบลงสีจะชัดนะคะได้เลยรู้จักหน้าใบหลังใบไหมลูก หน้าใบจะเรียบๆนะคะ ถ้าหลังใบจะมีเส้นก้านเห็นไหมลูกลองดูซิว่าเราจะเอาใบอะไรไว้ตรงไหน อยากทำลวดลายแบบไหนเฉียงเฉียงนะคะ หรือว่าวางตรงกลางนักเรียน
ได้เด็ดเลยลูก
ออกแบบได้เลยของตัวเองนะคะ
อันนี้หน้าใบมาก อันนี้มันหลังใบไปแล้ว
อยากลงทะแยงก็ได้
อันนี้กันให้จะสีเพราะมันเฮ้ยลามมาเขียนผมได้ไงพวกคุณ
ความนั่งแล้วกัน
อันนี้แบบนี้
ใช่ค่ะ มันจะได้เส้นด้วยแต่จริงๆถ้า
เลี้ยงให้มันกระจายกระจายหน่อย ไม่ออก
ไปเก็บอันนี้ หนูเก็บอันนี้ไปวางที่โต๊ะแม่ เก็บไว้ข้างหน้า อ่ะ เดี๋ยวแม่ถือ ค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเนาะ ทุกคนเรียงใบไม้บนผ้าได้ตามต้องการแล้วใช่ไหมคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะแรปผ้าอีกชั้นหนึ่ง เพื่อกัน สีใบไม้ซึมออกมา เราจะคุมสีไม่ได้เนาะ เดี๋ยวถ้าโตกว่านี้ก็จะเรียนเรื่องคุมสีนะ แต่ตอนนี้เรายังคุมสีไม่ได้ ค่ะมาค่ะ แม่จะช่วยนะนี้ยากหน่อยอ่ะ นะคะ เรียกเลยค่ะ ทีนี้ คุมเลยค่ะคุมให้พอดี หนูถือข้างนู้นเลย อ่ะ หนูถือข้างนี้ ข้างนี้นะแล้วมือจับตรงนี้ไม้กลางๆนะ
มือจับตรงกลางไว้เราจะพับลูก
อ่ะเอายกพอแม่
พับ
จะเริ่มนี่นะดูมาเรียงอ่ะ
หมุนลูกหมุน
ม้วนอ้าวม้วนกดม้วนเข้าไป โอเคกินเข้ามากินเข้ามาเรื่อยๆกดด้วย
กิ้งไปกิ้งไป
อ่ะม้วนดึงม้วนมา ม้วนมา ไม่ต้องกลัวว่าใบไม้จะเบี้ยวหรืออะไร เห็นไหม ไม่ต้องกลัวแต่หนูต้องม้วนให้แน่นนะ ค่อยๆกด เริ่มทำสแตน อ้าวใช่ม้วนเลยค่ะม้วน อย่างนี้ ไม้กลางๆนะ เอายกพอแม่
โอเคฟังลูก อ้าวนักเรียนตอนนี้เราได้ผลงานที่แรปเสร็จแล้วใช่ไหมอ้าวขั้นตอนต่อไปเราจะไปใส่ ซึ้งเพื่อเอาไปนึ่งนะคะ เราจะนึ่งเป็นระยะเวลา 2 ชั่วโมงนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูผลงานกันนะคะว่าเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเอามาใส่ซึ้งนึ่งเลยลูก
ไหนผม
อ้าว
เอา นั่นเลยเหรอ โอ้ my god ช่วยยกไป ค่อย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 
หมดยังเดี๋ยวอีก2 ชั่วโมงเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ใบไม้ที่เราม้วนไว้มันจะให้สีอะไร เดี๋ยวมาดูกันว่าจะติดไหมโอเค เราเวลา2 ชั่วโมงนะครับครับผม อันนี้ครบเวลาแล้วนะคะ2 ชั่วโมงเดี๋ยวเรามาเปิดดูกัน
มันร้อนนะลูกมันร้อนนะ
จับได้ไหม มันร้อนนะ
ได้ค่ะจับได้ เราลองจับก่อน
ก็ดูบ้าง
อันนี้ของฟลุก
แกออกได้เลย
ปลื้ม
อ่ะหนูดูผลงานของเพื่อนที่เป็นตัวแทนห้องเราสวยไหมคะ สวยอ่ะทีนี้ เดี๋ยวจะให้เพื่อนนำเสนอว่าผลงานของเพื่อนเนี่ยใช้ใบอะไรบ้างนะคะอ่ะเพื่อนนำเสนอเลยค่ะ
ใบสักครับ แล้วก็
ดังๆ
ใบสักครับ แล้วก็ ใบ สบู่เลือดครับ แล้วก็ใบละหุ่งครับแล้วก็ใบเพ
ใบยูคาลิปตัส
แล้วก็ใบยูคาลิปตัสแล้วก็ใบเพกาครับ
โอเคนะคะ ขอเสียงตบมือให้เพื่อนหน่อยขอบคุณค่ะขอบคุณใจครูอยากรู้ว่าวันนี้เราได้เรียนรู้อะไรกันไปบ้างคะ ขอเชิญตัวแทนออกมาเลย
ตัวแทนเหรอ ไม่ใช่
เพื่อนจะมาบอกว่าวันนี้เราได้เรียนรู้อะไรบ้างลูก
เรียนรู้เรื่องการประดิษฐ์ของและการสร้างสรรค์ค่ะ
การสร้างสรรค์ผลงานนะคะตบมือให้เพื่อนหน่อย วันนี้นะคะก็เราก็ได้มีวิทยากรมาให้ความรู้นะคะ ช่วยเรานะคะในการทำนะคะ ก็ อยากให้นักเรียนนะคะ กล่าวขอบคุณวิทยากรพร้อมกันค่ะ นะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่มาให้ความรู้นะคะนำภูมิปัญญาท้องถิ่นจากที่เรามีอยู่นะคะ มาให้นักเรียนได้เรียนรู้นะคะนักเรียนก็จะได้ทราบ ว่าในชุมชนของเราเนี่ยมันมีอะไรบ้างที่ทำให้เราได้เรียนรู้นะคะ แล้วก็นักเรียนก็จะได้นำไปใช้ต่อไปนะคะตอนนี้ผลงานของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกัน